สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาเช็คอัตราการงอกของบอนสีเพชรพันล้านนะคะ อยู่ในกระบะเนาะอันนี้ฝ้ายใช้เป็นทรายนะคะ ในการเพาะชิ้นผ่าเขานะคะฝ้ายต้องแจ้งก่อนว่าบอนสีเพชรพันล้านเนี่ยเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็เวลาแคะเขี้ยวแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมักจะขึ้นค่อนข้างเร็วกว่าบอนอื่นๆอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะท่านผู้ชมแต่ก็ใช้ระยะเวลาสัก สักระยะหนึ่งนะฝ้ายคิดว่าอันเนี้ย น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละเนาะอ่ะและทีนี้นะคะฝ้ายจะพามาเช็คอัตราการงอกของบอนสีเพชรพันล้านนะคะว่า ในกระบะเนี้ยเขางอกกี่ต้นนะคะ แคะเขี้ยวกี่ชิ้นงอกกี่ชิ้นนะคะฝ้ายแจ้งก่อนนะว่าทุกอันเนี่ยเป็นการแคะเขี้ยวหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละนะคะแต่ทีเนี้ย อันที่งอกเร็วอะค่ะที่เป็นใบเขียวๆเนี่ยก็จะงอกเร็วกว่าชิ้นอื่นแต่ชิ้นที่ยังไม่งอกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่งอกนะท่านผู้ชมคือบางทีผ่าร้อยชิ้นแคะเขี้ยวร้อยชิ้นนะคะเขาอาจจะขึ้น ขึ้นมาก่อนสักสามสิบชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆขึ้นตามนะ อย่างตอนแรกนะฝ้ายก็แอบตกใจนะเพราะตอนแรกอะเขาขึ้นมาชิ้นเดียวเห็นไหมคะชิ้นเนี้ย สูงๆที่สุดนะคะแล้ววันนี้มาเปิดดูอีกทีนึงท่านผู้ชมค่ะ ออกเต็มเลยนะคะ เนี่ยบอนสีเพชรพันล้านคือฝ้ายอ่ะมีแม่หลายต้นใช่ไหมพอเวลาเรา มีแม่หลายต้นใช่ไหมคะทีเนี้ยเวลาเราแคะเขี้ยวก็เลยจะได้ได้เยอะกว่าพันธุ์อื่นๆนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะคะว่าประมาณกี่ชิ้นนะที่งอกนะคะ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายนับนะท่านผู้ชมช่วยกันนับหน่อยนะคะว่า งอกประมาณกี่ชิ้นนะที่มันแทงเขียวๆขึ้นมาเป็นใบแล้วแต่ชิ้นอื่นที่ยังไม่งอกเดี๋ยวก็งอกนะคะ ที่ปริมๆเดี๋ยวฝ้ายก็นับด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สองสามสาม สามสิบแปดชิ้นท่านผู้ชมคะประมาณสามสิบแปดที่งอกแล้วนะคะ เนาะสามสิบแปดชิ้น แล้วแคะไว้ทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวนับเพิ่มนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็งอกตามกันมานะท่านผู้ชม เก้า ยี่สิบ ก็ประมาณสามสิบกว่าชิ้นเหมือนกันท่านผู้ชม หมายความว่าอัตราการงอกในครั้งแรก ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะงอกตามขึ้นมานะท่านผู้ชม และนี่นะคะก็เป็นบอนสี ที่ฝ้ายแคะเขี้ยวไว้นะคะไม่ได้ผ่าชิ้นนะชิ้นบางต้นก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ นั่นสรุปได้ว่าการขึ้นครั้งแรกนะท่านผู้ชมขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในลักษณะของบอนสีเพชรพันล้านนะคะ แต่ถามว่าชิ้นอื่นเดี๋ยวก็งอกนะคะ เนาะเดี๋ยวก็เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยชิ้นเนี้ยที่ยังไม่งอกเห็นไหมคะ เขาแทงเขี้ยวออกมาแบบนี้ เห็นไหมท่านผู้ชม แทงเขี้ยวปริ่มๆออกมาสีขาวแบบนี้นะคะ ส่วนต้นที่งอกแล้วเนี่ยก็จะมีราก มีอะไรให้พร้อมเนี่ย เราก็ไปลงกระถางได้เลยนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวอีกพักหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่ปริ่มๆเดี๋ยวก็งอกนะคะ อ่ะ ไปกระจบกันไปก่อนนะคะ กับการเช็คอัตราการงอกนะคะ สรุปได้ว่าในครั้งแรกของเพชรพันล้านนะคะ งอกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังจะมีเขี้ยวที่แทงเขี้ยวทุกอันเนี่ย สรุปแล้วเดี๋ยวก็งอกตามกันมาแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ เบสิกก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ในการที่เราแคะเขี้ยวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาเลยเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ